อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อาบีครับ ความชั่วเป็นสิ่งไม่ดี ทำยังไงให้ใจเราไม่ไปยุ่งกับความชั่ว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ความชั่วนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าความชั่วนั้นน่ะมันมักจะชวนเราให้เราอยากที่กระทำอบีจะเล่าถึง เรื่องราวในอดีตของสลัฟซอและห์คนหนึ่งชื่อว่าท่านซะห์นะครับ อาอัตตุสตารี นะครับ ซะห์บินอับดุลลอฮ์ตุสตารีเนี่ยท่านเสียชีวิตในปีสองร้อยแปดสิบสาม ในขณะที่ท่านซะห์เนี่ยนะครับมีอายุได้ สามขวบเขาตื่นมาในตอนกลางคืนก็มาเห็นน้าชายของเขากำลังละหมาดในยามค่ำคืน เขาก็สงสัย นะครับน้าชายโดยที่แรกก็ให้ไปนอนก่อนไปนอนไป พอตอนหลังน้าชายนะครับที่ชื่อว่ามูฮัมหมัดมูฮัมหมัดซาวาร์เนี่ยมูฮัมหมัดบินซาวาร์เนี่ยนะครับ ก็บอกว่า เจ้าซะห์เนี่ยอยากจะให้ เจ้าอยากจะรำลึกถึงพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้างเจ้าไหม เด็กสามขวบนะครับพี่น้องตื่นขึ้นมาในตอนตีสามในมาละหมาดตะฮัจญุดอยากที่จะ น้าของเขาก็ถามว่าอยากจะให้ อัลลอฮฺตาอยากจะให้เจ้านั้นรำลึกถึงพระผู้สร้างไหมเขาบอกว่า แน่นอนฉันก็อยากให้ อยากจะรำลึกถึงผู้สร้าง น้าของเขาก็สอนให้กล่าวสามคำ ก่อนนอนสามคำนะครับกล่าวสามคำก่อนนอนเนี่ย โดยที่ไม่ต้องกระดิกลิ้นกล่าวว่ายังไงอันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวชารวีว่าตาม อัลลอฮุมาอี
อัลลอฮุมาอี
อ่าอัลลอฮุมาอีแปลว่าอัลลอฮ์อยู่พร้อมกับฉัน คำที่สองก็คืออันนี้เรากล่าวไว้ในใจนึกในใจว่าอัลลอฮุมาอีอัลลอฮ์อยู่พร้อมกับฉันอัลลอฮุนาซีรุนอิลัยยะ
อัลลอฮุ
นาซีรุนอิลัย
นาซิลุนอิลัยยะ
อ่าอิลัยยะแปลว่าอัลลอฮ์ทรงมองฉันอยู่ สามก็คืออัลลอฮุชาฮิดี
อัลลอฮุชาฮิดี
อัลลอฮ์ชาฮิดีแปลว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นพยานแก่ฉัน นะครับท่านซาผู้นี้เนี่ยก็ได้ทำอย่างเงี้ยตลอดทุกวันเลยนะครับเป็นหลายวันแล้วก็มาบอกกับน้าชายของท่านว่า อ่าน้าชายก็บอกว่าให้เพิ่มไปอีกที่แรกอ่านวันละสามแล้วใช่ไหมก็ให้เพิ่มอ่านเป็นวันละเจ็ด อ่าทุกคืนเลยก่อนนอนนะครับอ่านในใจก่อนนอนเจ็ดครั้ง ท่านซาก็ได้อ่านเป็นระยะเวลา หลายปีนะครับก็ได้สัมผัสถึงความหอมหวาน นะหอมหวานของการอ่าอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตาอาลามีความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ตาอาลา ก็ได้มาเล่าให้กับ อ่าน้าชายฟังว่าเขาอ่านอย่างนี้ประจำแล้วเกิดความหอมหวานในเรื่องของการเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ตาอาลา น้าชายเขาก็จึงบอกว่า ผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่พร้อมกับเขา ทรงเป็นพยานทรงดูมองดูเขาอยู่และทรงเป็นพยานกับเขา เขาจะกล้าทำชั่วได้อย่างไรดังนั้น เมื่อหัวใจของเรานั้นนึกอย่างนี้ตลอดเนี่ยนึกว่าอัลลอฮ์ทรงอยู่อะไร ทรงอยู่กับเราอัลลอฮ์ทรงมองเราอยู่และอัลลอฮ์ทรงเป็นพยานนะครับเราก็จะไม่กล้าที่จะทำชั่วดังนั้นชะรอวีต้องระวังนะครับในเรื่องการทำความชั่วนะครับเพราะมันเป็นอันตรายและก็อ่านดุอาอย่างนี้ทุกวันนะครับฝึกทุกวันนะครับก็จะช่วยให้หัวใจของเรานั้นออกห่างจากความชั่วนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์